ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ หกเจ็ด เวลาประมาณ สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น เรามาที่ เซ็นทรัล เวสต์ฟิลด์ หากการท่องเที่ยวเปรียบเสมือน การได้มาพักผ่อน หรือการได้สร้างจินตนาการ ที่นี่ก็เป็นเช่นนั้น คราวนี้เราได้มาเที่ยวที่เซ็นทรัลเวสต์ฟิลด์ ในมุมมองต่างๆของเซ็นทรัลเวสต์ฟิลด์ ก็มีความสวยงาม มีห้างสรรพสินค้า มีกุชชี่ มีแบรนด์ดังๆหลายแบรนด์ เราแบ่งเป็นโซนๆด้วยกันสามโซน โซนชั้นล่างเป็นโซนที่ มี สรรพสินค้าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาจิวเวลรี่ นะครับ แบรนด์เกี่ยวกับ การแต่งหน้า แล้วเราก็มาสะดุดตา ที่ แบรนด์ดังๆอยู่หลายแบรนด์ นะครับ ชิเชโด คาเรน นะครับ หรือ เชลซีปารีส อ่ะ ชิเชโดก็อยู่ตรงนี้ก็มี เครื่องสำอางมากหน้าหลายตา ในโซนนี้ ถ้าเป็นนาฬิกาก็จะมี Casio Seiko อันนี้ก็จะเป็น Uniqlo แบรนด์ Uniqlo ก็มีเสื้อผ้าลำลองสวยงามอยู่หลายอัน ผมชอบจะเข้ามาดูแบรนด์ของ Uniqlo อยู่เสมอ เพราะราคาก็กลางๆไม่แพงจนเกินไปนัก อย่างเช่น พบกับเสื้อผ้าและดีไซน์ที่คุณต้องชอบ และอยากสวมใส่ตลอดเวลา สี่ร้อยเก้าสิบ บาท A fabric and design you love wearing for a long time หรือ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท นะครับ เป็นเสื้อเปี่ยมสไตล์สัมผัสสดชื่นและสวมใส่สบาย อย่างนี้ก็ เจ็ดร้อยเก้าสิบ ที่นี่ก็จะมีเสื้อผ้าหลากหลาย แล้วก็ใช้ดาราดังๆเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย
Uniqlo U V Protection สบายทุกที่
ผมชัชวาลรายงานจากยูนิโค เซ็นทรัลเวสต์วิลล์สวัสดีครับ